มาค่ะให้เวลา1นาทีนะคะเด็กๆในการอ่านปิดเพลงก่อน มาในการเขียนวันที่ โอเค พฤหัสบดีที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะเราใกล้จะจบป .1 แล้วนะคะเราใกล้จะจบป .1 แล้วเนาะ นะจะได้เป็นที่ป .2 แล้วดังนั้นใครที่ยังอ่านไม่คล่องเนี่ยต้องอ่านให้คล่องนะไม่งั้นเดี๋ยวคุณครูจะเอาไว้ป .1 กับคุณครูอีกสักปี
ครูขาจะจบป .1 แล้วเหรอคะ
ใช่จะจบป .1 แล้วค่ะแต่ว่าถ้าใครอ่านไม่คล่องเนี่ยนะไม่หัดอ่านเนี่ยนะเดี๋ยวจะเอาไว้อ่านกับคุณครูอีฟดีไหมอยู่กับครูอีฟอีกสักปีหนึ่งดีป่ะ
คุณครูอีฟจะสอนทุกคนอยู่ใน EP ใช่ไหม
คุณครูสอนป .1 ค่ะลูก
คุณครูอีฟค่ะ
จะสอนน้องอนุบาล3เพราะว่าอนุบาล3จะขึ้นป.1
ก็ไก่รอเรือก็ไก่รอเรือเช่นไปพอรอพอ
ไอชาปิดไมค์ลูก อ่ะไปต่อแล้วนะคะคุณครูไปต่อแล้วนะ อ่ะเราไปเรียน
ยังไม่เสร็จคุณครู
อ่ะเร็วค่ะว่องไวเลยนะคะเร็วเลยให้เวลาอีกแค่1นาทีนะอีกแค่1นาที การจะไปเป็นที่ป .2 เนี่ยเราจะต้อง เขียนหนังสือเร็วกว่านี้แล้วนะลูกนะ
พี่ปอ ที่1/2ต้องแปรงฟันหรือเปล่าเนี่ยหนูเห็นที่เขาเอาแปรงสีฟันมาด้วย
2/1จริงๆเราต้องแปรงฟันกันทุกชั้นเลยนะคะ แต่ว่าที่คุณครูเนี่ยไม่ได้ให้แปรงฟันในตอนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า นักเรียนป .1 เนี่ยนะพอไปอยู่ด้วยกันก็อาจจะเนาะมีความเสี่ยงเนาะ ก็เลยให้หยุดการแปรงฟันไว้ก่อนดีกว่านะคะจะได้อยู่กับที่ของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะลูกนะ อ่ะไปณภัชชาเสร็จนะคะ
ไม่เสร็จแล้ว
โอเค คุณครูไปต่อแล้วนะใครยังไม่เสร็จเดี๋ยว วนกลับมาเขียนนะคะโอเคนะ
หนูจะใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะ
ในวันพรุ่งนี้ให้นักเรียนเขียนรอคุณครูไว้เลยนะคะพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ 25 เขียนรอเลยนะเราจะได้ไม่เสียเวลานะคะ นะพรุ่งนี้ให้นักเรียนเขียนวันที่รอคุณครูไว้เลยนะลูกนะ ประภาดาเร็ว เสร็จยังลูกเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
คุณครูไปต่อนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนเราเรียนเรื่องอะไรอยู่ใครจำได้บ้าง เด็กๆคนไหนจำได้บ้าง หลังจากที่เราเรียนอักษรจาก
นิทานค่ะ
นิทา
นิทานค่ะ
น คำจากนิทานของหนูขนุน
แล้วก็ หนูขนุนค่ะ
หนูขนุนเก่งมาก หนูขนุนคำในหนูขนุนเนี่ยเขาเรียกว่าคำอะไรนะคะ
อักษรนำ
โอ้เก่งมากเลยคำอักษรนำนะคะวันนี้เราจะมาเรียนหอนำนะคำหอนำหอนำจำให้ดี
จำให้
หอนำจำให้ดีมาดูกันค่ะหอนำ เติมคำในประโยคเดี๋ยวคุณครูจะมีประโยคให้และให้เติมคำที่หายไปโดยเลขที่แรกที่จะมา
เติมคำใน
เลขที่แรกที่จะมาเติมคำให้คุณครูคือเลขที่22ค่ะ22ค่ะณัชยามีสินใช่ไหม22เนี่ย ใช่ไหมลูก
ไม่
อ๋อศรีนภัชชาศรีนภัชชา นะคะอ่ะ
มาค่ะ
ประโยคแรกณภัชชาฉันอ่านอะไรดี
ฉันอ่านหนังสือค่ะ
หนังสือเก่งมากสะกดหนังสือให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ
อ
หอนอ
อะ
อะ
อะ นอ
หนังอ่ะเก่งมาก สือล่ะลูก
ครับแพรเขียนหรือยัง
เขียนเลยครับเขียนประโยคเลยลูก สือเขียนยังไงอ่ะณภัชชาสะกดดังๆลูก
หอนอ
อะ งอ
อะงอหนัง
สอ
สอ อือสือ
อือสือ
หนังสือ
โอเคค่ะเด็กๆทุกคนเขียนประโยคนี้เลยค่ะ ฉันอ่านหนังสือ ฉันอ่านหนังสือ มีคำถามนิดหน่อยหาคนช่วยตอบก่อน เลขที่ 25ประภาดาประภาดา
อยู่นี่ค่ะ
ประภาดาขาคำว่าหนังสือเนี่ยหอนำตัวอะไรลูก หอหีบนำตัวอะไรลูก
นอหนู
นอหนูเก่งมากนะคะ
หนูพูดผิดหน่อยนะคะนอหนู
ค่ะนอหนูนะคะ ดังนั้นคำว่าหนังสือเนี่ยเป็นคำหอนำซึ่งหอหีบนำนอหนูนะคะหอนออะงอหนัง
ต้องเขียนไหมอะคะ
สออือสือเขียนค่ะเขียนประโยคนี้เลยฉันอ่านหนังสือเป็นประโยคที่หนึ่งเขียนเลยค่ะเด็กๆฉันอ่านหนังสืออะคำว่าหนังสือเนี่ยเป็นคำหอนำสังเกตง่ายๆก็คือมีพยัญชนะต้น2ตัวตัวแรกเป็นหอหีบตัวต่อไปเป็นพยัญชนะต้นตัวอื่นที่หอนำอยู่ และเวลาออกเสียงก็ออกเสียงพร้อมกันหนังสือหอนออะงอหนัง สออือสือหนังสือนะคะเวลานักเรียนสังเกตคำหอนำเนี่ยไม่ยากเลยถ้านักเรียนสังเกตคำหอนำว่าอ๋อมันมีหอหีบเอ๊ะแล้วหอหีบเนี่ย ก็มีตัวพยัญชนะตามมาด้วยก็เรียกว่าอักษรนำนะคะอักษรหอนำนะหอนำนะคะเพราะอักษรนำเนี่ยมี3แบบใช่ไหมอักษรนำแบบที่1ก็คืออนำยออักษรนำแบบที่2คือหอนำและอักษรนำแบบที่3ก็คืออักษรนำที่ออกเสียง2พยางค์เช่นขนมขยันสนุกสะอาดตลาดเป็นต้นแบบนี้นะคะนะดังนั้นประโยคนี้ฉันอ่านหนังสืออ่ะเสร็จหรือยังเอ่ยเด็กๆ
เสร็จ
เสร็จแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคทุกคนเสร็จแล้วคุณครูไปต่อเลขที่ต่อไปที่จะมาเติมคำเลขที่
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
5อิงคิวอิงคิวอ้าว เร็วๆทวรัตน์ทวรัตน์เร่งมือลูกทวรัตน์เร่งมือ อ่ะเดี๋ยวคุณครูคำข้อต่อไปของอิงคิวนะอ่ะทวรัตน์เร็ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
เร่งมือหน่อย
ได้เลื่อนเลยค่ะหนูทำเสร็จแล้ว
อ่ะต่อไปอิงคิวคะเปิดไมค์
ครับ
อิงคิวคุณจุดจุดจุดรักษาคนไข้คุณอะไร
หมอครับ
หมออิงคิวสะกดหมอให้คุณครูฟังหน่อย
อมอหมอครับ
เก่งมากเลยอิงคิว คุณหมอรักษาคนไข้หมอสะกดว่าหอมอหมอ นะคะสะกดว่าหอมอหมอนะ มากมลชาติกมลชาติเพิ่งเข้ามากมลชาติเขียนข้อนี้เป็นข้อแรกเลยนะคะกมลชาติเขียนข้อนี้เป็นข้อแรกเลยนะคะ กมลฉัตรได้ยินคุณครูไหมลูก
ได้ยินค่ะ
ค่ะหนูเขียนข้อนี้เป็นข้อแรกได้เลยนะคะ นะคุณหมอรักษาคนไข้นะอ่ะไหนเรามาลองตอบที่เลขที่อะไรดี เลขที่ออกเลขที่ อ่ะเลขที่3เลขที่3สุภวิทย์ สุภวิทย์ สุภวิทย์สุภวิทย์ครับคำว่าหมอเนี่ยหอหีบนำอะไรลูก
ครับ ครับ
หอหีบนำตัวอะไร หนูดู
มอม้าครับ
มอม้าครับนะครับอ่ะสุภวิทย์สะกดคำว่าหมอให้คุณครูฟังหน่อย หอ
หอมออ
หมอ
หอมออ อหมอ
อ่ะหอมออหมอเอาอีกหนึ่งรอบ
หอมออหมอ
โอเคเก่งมากค่ะสุภวิทย์เขียนอยู่หรือเปล่าลูกเขียนด้วยนะคะ
เขียนอยู่ครับ
ครับโอเคคุณหมอรักษาคนไข้นะคะประโยคนี้ประโยคที่สองคุณหมอรักษาคนไข้นะ
เขียนอยู่
อ่ะหมอเนี่ยเป็นหอนำมอหอหีบนำมอม้านั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนที่เข้าใหม่สักครู่เนาะกมลชาติถ้าเสร็จแล้วบอกคุณครูด้วยนะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเก่งมากเสร็จแล้วนะคะอ่ะทุกคนเสร็จนะข้อต่อไป เด็กๆเขียน
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ทวันรัตน์เร่งมือ เด็กๆเขียนหนังสือไวขึ้นนะคะกันตินันเข้ามาหรือยังลูกกันตินัน กันตินันครับ กำปั้น
มาครับ
ข้อต่อไปกำปั้นเตรียมตัวเลยนะ เพราะว่า
ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วไปได้เลย
อ่ะ เขาสวมจุดๆสีแดงดูจากภาพสิเขาสวมอะไรสีแดง
สวมเสื้อ
สวมอะไรลูกนี่อันนี้
เขาสวมหมวก
หมวกสีแดงอ่ะไหนปั้นลองสะกดหมวกให้คุณครูฟังหน่อยหอมอ
หอ
อัว
มออัวกอหมวก
โอเคเก่งมากหอมออัวกอหมวกปั้นครับหอหีบนำตัวอะไรอยู่ลูก
มอม้า
มอม้าครับเก่งมากอ่ะเด็กๆเขียนเลยค่ะหมวกเขาสวมหมวกสีแดงหอมอเห็นไหมคะหอหีบนำมอม้าแล้วใช้สระเดียวกันก็คือสระอัว
ครับ
นะคะหอมออัวกอหมวกสระอัวเนี่ย ไม่หันอากาศหายไปเพราะเวลาที่มีตัวสะกดสระอัวจะเหลือแค่วอแหวนนะคะ หอมออัวกอหมวกนะคะเด็กๆหอมออัวกอหมวกนะ เขาสวมหมวกสีแดงนะ เขาสวมหมวกสีแดง
เสร็จแล้วค่ะคุณคร
ค่ะโอเคค่ะลูก
ู ยังไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะรอได้รอได้
ยังไม่เสร็จค่ะ
ค่ะใครยัง
เสร็จแล้ว
เขาว่าหมวกครับคุณครู
ไม่เสร็จไม่มี อ่ะไม่เสียงดังไม่เสียงดัง ไม่เสียงดัง
ไม่เสร็จแล้วครับคุณครู
ครับครับ
คุณครูครับเขียนคำว่าหมวกครับ
หืม
เดียวแล้ว
เขียนทั้งประโยคธราธร แน่และประโยคที่หนึ่งที่สองได้เขียนไหมเนี่ยลูก
ไม่รู้ครับหนูไม่รู้เลย
อ้าว เขียนประโยคนี้เลยเขียนทั้งประโยคธราธรเขาสวมหมวกสีแดงเขียนทั้งประโยค เขียนทั้งประโยคประโยคก็จะมีประธานกริยากรรม ประธานคืออะไรนะประโยคนี้ประธานคืออะไรใครตอบได้
คนสิ่งของ
โอ ค่ะ
และในประโยคนี้ใครเป็นประธานเขากริยาคืออะไรลูก
สวม
สวมกรรมล่ะกรรมล่ะ หม
หมวก
วกสีอะไร หมวกสีแดงนะคะจริงๆสีแดงเนี่ยเป็นคำขยายกรรมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเรียนตอนโตอีกทีแต่ให้รู้ไว้ว่าหมวกแดงเนี่ยมันเป็นกรรมนะ
แดง
เก่งมากเด็กๆสามารถแยกส่วนประกอบของประโยคได้นะคะ
คุณครูครับช่วยย้อนหน่อยได้ป่ะครับ
เดี๋ยวค่อยย้อนเดี๋ยวค่อยย้อนเรียนต่อไปก่อนเดี๋ยวค่อยย้อนนะคะ แล้วประโยคนี้เสร็จหรือยังล่ะธราธร
เขียนเสร็จหมดแล้วครับ
ประโยคนี้เสร็จแล้วนะคะคุณครูไปต่อ อ๋ออันนี้จะรู้จักไหมเนี่ยเด็กๆจะรู้จักไหมเนี่ย เลขที่ออกเลขที่11ศิรภพครับ ศิรภพลูก
ครับ
ศิรภพ ไปรษณีย์ส่งจุดจุดจุดหน้าบ้านอันนี้หนูรู้จักไหมเนี่ยว่ามันคืออะไร
ครับ
รู้ไหม เขาเขียนส่งหากันเก่งมากจดหมายไหนลองสะกดจดหมายสิลูกจอ
จดหมายครับ จอโอกอจด
จอโอดอจด
หอม หมาย
หอมออายอหมายเก่งมากไปรษณีย์บุรุษไปรษณีย์รู้จักใช่ไหมคนส่งจดหมายนะคะไปรษณีย์ส่งจดหมายจอโอดอจด
เป็นอาชีพ
หอมออายอหมายจดหมายที่ไหนที่
ครูขาเป็นอาชีพใช่ไหมครับ
หน้าบ้าน ใช่ค่ะลูกไปรษณีย์คืออาชีพหนึ่งที่เขาขี่รถส่งของน่ะขี่รถส่งจดหมายนะคะไปรษณีย์ส่งจดหมายอ่ะ ศิรภพคำว่าหมายเนี่ยหอหีบนำตัวอะไรอยู่ลูก
หอหีบนำมอม้าครับ
เก่งมากครับหอหีบนำมอม้านะไปรษณีย์ส่งจดหมายหน้าบ้านเด็กๆเขียนประโยคเลยค่ะประโยคทั้งประโยคเลยนะ ไอชาปิดไมค์หน่อยลูก
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่ค่ะ
ไม่ต้องบอกผมก็ได้
ข้าวที่บ้านก็ยัง ทำแบบนี้
เสร็จแล้ว
กินอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
ครับลูก
เขาก็ต้องรักษาเพราะคนไข้ที่ อะไรของมันยังความดันอะไรก็ปกติ
มาค่ะเสร็จแล้วนะทุกคนนะเสร็จแล้วนะคะไปต่อ
ยังครับยังไม่เสร็จครับ
ธาราธรธาราธรเร่งมือหน่อยธาราธรเร่งมือหน่อย ธาราธรเร่งมือเลย คนที่เข้ามาใหม่ คนที่เข้ามาใหม่เป็นนิชคุณหรือ ใช่ไหมลูกใช่นิชคุณไหมคะ ใช่ไหมคะ โอเค เร็วค่ะเข้ามาแล้วนะคะ มาค่ะเด็กๆเสร็จหรือยังนะ
เสร็จแล้วค่ะ
ธาราธรเสร็จหรือยังลูก ธาราธร
ยังครับ
เอาเร่งมือเลยเร็วๆเร็วๆเพื่อนรอลูกนะคะนักเรียนสังเกตคำเนาะคำว่าจดหมายเนี่ยนะคำว่าหมายเนี่ยเป็นคำหอนำหอหีบเนี่ยนำมอม้าอยู่เห็นไหมคะหอมออายอหมายนะลูกนะ หมายนะคะส่งจดหมาย คุณครูไปต่อแล้วนะ ไปต่อแล้วนะธราธร
ใกล้เสร็จแล้วครับแต่ว่าที่มันเต็ม
ขึ้นบรรทัดใหม่สิลูก คุณครูสอนแล้วไงว่าที่มันเต็มก็ให้ขึ้นบรรทัดใหม่ไง ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วมันยังเต็มอยู่ก็ขึ้นหน้าใหม่ใช่ไหมจบหน้าแล้วอ่ะเด็กๆอย่าเว้นหน้าอย่าเว้นหน้าข้ามหน้ากันนะคะเนาะคุณครูสอนให้ทำหน้า ต่อกันนะคะสมุดหนูจะได้เป็นระเบียบนะลูกนะไม่ใช่ว่าหนูอยากเขียนหน้าไหนก็เขียนนะลูกนะ นะคะสมุดมันจะไม่เป็นระเบียบดังนั้นนะคะ เขียนหน้านี้เสร็จก็พลิกหน้าต่อไปแล้วก็เขียนหน้าต่อโดยไม่ต้องเว้นหน้านะคะ ธราธรเสร็จหรือยังนะ ธราธรเสร็จแล้วครับอ่ะไปต่ออ่ะ
เสร็จแล้วครับ
อันนี้ใครบอกได้นะ เลขที่ออกเลขที่24ทวันรัตน์ตัวอะไรเนี่ยกินน้ำผึ้งเป็นอาหารตัวอะไรนะ
หมีกินน้ำผึ้งเป็นอาหาร
อ้าวหมีสะกดหมีหน่อย
หอมออีหมี
เก่งมากค่ะหมีกินน้ำผึ้งเป็นอาหารนะคะหนู หมีเนี่ยทวันรัตน์หมีหอหีบนำตัวอะไรอยู่ลูก
มาค่ะ
โอเคมอม้าค่ะหอมออีหมีนะคะหมีกินน้ำผึ้งเป็นอาหาร
หนูรู้อยู่แล้วว่ามันคือน้ำผึ้งเป็นอาหาร
คุณครูเนี่ยเพิ่งสอนไปว่าการที่เราจะ กินอะไรที่มันไม่ได้เคี้ยวเนี่ยนะเราจะเรียกว่าดื่มใช่ไหมกับน้ำเนี่ยเราจะเรียกว่าดื่ม แล้วทำไมน้ำผึ้งถึงใช้คำว่ากินค่ะ ทำไมใช้หมีกินน้ำผึ้งล่ะ ทำไมหมีไม่ดื่มน้ำผึ้งล่ะ
เพราะมันไม่ใช่นะ
เพราะมันไม่ใช่น้ำมันไม่ได้เหลวขนาดนั้นใช่ไหมแล้วในน้ำผึ้งที่หมีกินเนี่ย
ใช่ค่ะมันต้องใช้สูตร
มันก็อาจจะมี ตัวรังของผึ้งเนี่ยหมีเนี่ยไม่ได้กินน้ำแบบที่เราดื่มน้ำผึ้งกันนะคะแต่ว่าหมีเนี่ยนะเวลาเขากินเนี่ยเขายกลังมากินเลย แปลว่ามันต้องเคี้ยวใช่ไหมดังนั้นเขาก็เลยใช้คำว่ากินนะคะจะได้ไม่สับสนเนาะเพราะว่า ดื่มเนี่ยนะคุณครูเคยสอนว่าเวลาจะใช้บอกว่าคุณครูคะขออนุญาตไปกินน้ำค่ะคุณครูบอกว่าให้ใช้คำว่าขออนุญาตไปดื่มน้ำแต่อย่างคำว่าน้ำผึ้งเนี่ยนะคะที่ใช้กับหมีเนี่ยหมีเขาไม่ได้มีคนมาคั้นน้ำผึ้งให้เนาะแต่หมีเขากินทั้งรังเลยดังนั้นหมีเขาก็ต้องเคี้ยวนะคะก็เลยใช้คำว่ากินโอเคนะ หมีกินน้ำผึ้งนะคำหอนำก็คือคำว่าหมี หอหีบนำมอม้านั่นเองนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว รอเพื่อนก่อนเผื่อมีเพื่อนยังไม่เสร็จ ใครยังไม่เสร็จยกมือหน่อยเร็วใครยังไม่เสร็จกดยกมือหน่อย กด react มาหน่อย
ใช่แล้วคะ
ใบหม่อนกับอิงคิวยังไม่เสร็จรอเพื่อนสักครู่ เดี๋ยวข้อต่อไปเลขที่18นะข้อต่อไปเลขที่18นะคะ เลขที่18นะ18ก็คือพัชรมน
มาค่ะ
โอเครอเลยรอเลย เดี๋ยวรอเพื่อนๆเขียนข้อนี้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปข้อต่อไปกัน เสร็จแล้วนะใบหมอนเสร็จแล้วนะลูกอิงคิวเสร็จยังครับ
ยังครับ
ยังครับรออิงคิวสักครู่หนึ่งนะคะรออิงคิวสักครู่หนึ่ง
นี่คำที่เท่าไหร่แล้วคะอะไรต่อแล้วคะ
คำ อะไรนะคะเดี๋ยวต่อนะอิงคิวเสร็จหรือยัง
นี่คำที่เท่าไหร่แล้วคะ
ข้อที่เท่าไหร่แล้วเอ
ใกล้จะเสร็จแล้วครั่บ
ยพวันรัตน์ข้อนี้ข้อที่เท่าไหร่แล้วข้อที่4แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้หกแล้วค่ะ
6แล้วเหรอ
แล้ว ห้าแล้ว
5 5ค่ะ5อ่ะ
สี่ค่ะคุณครู
ค่ะค่ะกำลังจะเริ่มไงกำลังจะเริ่มข้อที่5กำลังจะเริ่ม อ่ะไปนะคะไปต่อนะ
เรียนไปรษณีย์
EQ เสร็จแล้วนะ EQ เสร็จแล้วนะ EQ
ครับ
ครับเสร็จแล้วนะครับอ่ะ
ครับ
<laughs> มันไม่มีประโยคให้เติมแล้ว อ่ะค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 ุณแม่ค่ะคุณแม่ น้องกัญชยาค่ะโอเคนะคะอ่ะต่อไปคำศัพท์คราวนี้พัชรมนจะเป็นคนสะกดให้เพื่อนๆฟังนะอ่ะคำแรกเลยลูก
หอ
หอ
นอ อะงอหนัง สออืออสือหนัง
สออือสือ
สือ
เอาใหม่ลูกสออือสือ
สออือ สออือสือ
หนัง หนังสือ
หนังสือ
อ้าวเด็กๆอ่านตามพัชรมนค่ะ1 2 3หอ
งอ
นออะ
หนัง
งอหนังสออือสือ
หนัง หนัง
โอเคอ่ะพัชรมนคำต่อไปลูก
หอมอ หมอ
อ่ะเพื่อนๆสะกดตาม
หอมอ หมอ
อ่ะคำต่อไปลูก
หอมอหมัว
หอมออัวกอหมวก
หอ มอหมัว
เราสะกดว่าสระอัวนะคะลูกนะเราสะกดว่าสระอัวนะคะอ่ะต่อไป
จอ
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 โอดอจดลูกเอาใหม่จอโอดอจด
จอโอดอจดหอมอ อายอหมายจดหมา
อ่ะเพื่อนๆสะกดค่ะ
ย โอ โด จด
อ่ะคำสุดท้ายค่ะ
หอมา อี ห
หอ
อมา
มี
เก่งมากค่ะเด็กๆเก่งมากอ่ะวันนี้นะคะเราได้เรียนคำหอนำใช่ไหมเราได้เรียนคำหอนำนะ
ครูครับย้อนให้หน่อยฟังครับ
แล้วก็ได้เรียนประโยคเดี๋ยวคุณครูย้อนให้นะคะธราธรนะและเราก็ได้เรียนประโยคไปนะคะคำหอนำเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยนะคะนักเรียนคือคำที่มี หอหีบเนี่ยนำพยัญชนะต้นอีกหนึ่งตัวนะคะนะเราจะเรียกคำนั้นว่าคำหอนำและคำหอนำเนี่ยนะคะทั้งหอหีบและเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะลูกนะทั้งหอหีบและพยัญชนะต้นอีกหนึ่งตัวจะใช้สระเดียวกันนะคะอ่ะทมนวันมีอะไรลูก
ทำไมต้องเป็นโอ หอ หอหีบอย่างเดียวด้วยล่ะคะ
อ่ะจำอักษรนำได้ไหมอักษรนำมีสามแบบมีอนำยอก็มีลูกออ่างนำยอยักษ์ก็มีลูกนะคะ อันแบบที่สองคือหอหีบนำอักษรตัวอื่นเลยมันเป็นแบบที่สองและแบบที่สามเนี่ยถ้าตัวอื่นนำมันจะออกเสียงสองพยางค์เช่นขอไข่นำกับนำนอนหนูจะออกเสียงเป็นขนม พยางค์แรกจะออกเสียงสระอะลิลลี่จำได้ไหมนะคะแต่อันนี้คุณครูมาเรียนเจาะเรื่องเฉพาะหอนำดังนั้นวันนี้ก็เลยมีแต่ตัวหอหีบนั่นเองนะคะ นะอ่ะโอเคค่ะชั่วโมงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวนะคะ